เอาโอเค ตอนนี้เรามาเห็นเป้าหมายของเราแล้ว อันเราสิมาอันน่ะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เราเป็นคนเป็นตารู้ตน แต่ว่าเราอาศัยแบบว่าเราอั่นรำเพื่อแลกกับอ่าเงินค้ำที่ว่าผู้ใจบุญกายไปกายมานี่ให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเอาเป็นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลย
พักยาคือปูปลาบ่ได้ไขถือ
จากท่านผู้ชมที่ว่าพยายามเอาลงไลน์นี่อย่าสิฟ้าวรำคาญกันเด้อ
บอนไข่ตา
เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้
หมอลำสอกบ่ไต่ให้เจ้า
เบิ่งได้เห็นบรรยากาศ โดยเฉพาะก็แม่นเจอผู้เป็นตาอีตนก็เอาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
แต่พ่อแม่เอ๋ยบอนไข่ตาสอกบ่ไต่ก็มีผู้มาขายละแม่
เพิ่นก็หาเลี้ยงชีพตนเองด้วยการขับลำให้ผู้คนไกลไปไกลมา
จากที่ฟังแนวไหนจังที่คือเข้าบ้าน
ได้ฟังได้เบิ่ง ใครใจดีก็ป้อนให้เพิ่นนำเล็กนำน้อยก็เป็นการดีที่ว่าสร้างบุญสร้างกุศล
หมอละวันเอาหายมาเลยใจเอา ตาว่ามีสองแก่งเอ้ยถึงท่านแล้วจงเจริญท่านแล้วจงจะโอ้ยนะโอ้ยนะนะเอ้ยนะ
อยู่ไสไปทางไหน
เอานี่สาเด้อพอย่อ
เห็นว่ามีผู้ใจบุญมาให้เพิ่นตลอดบ่ขาดเนาะ เพราะว่าเพิ่นรำม่วนแท้ๆนี่แหละ มันไผได้กลายไปไกลมาทางนี้ก็
แต่พ่อแม่เอ๋ยพวกมานั่งตั้งแต่
ช่วยเพิ่นเด้อ
ฟังบ่ได้มีคู่ใครเห็นน้ำเพลจือจะน้ำมีทยุพี่น้องหาไรในของเราบ่ได้เห็นพี่น้องแนวบาบ่มีตาบ่ได้เห็นทั้งไหล
ทานหน่อยให้ได้หลายเด้อ
จือ
<laughs> ได้บุญเด้อ
นี่ละตีน้อแก้วอำคาหน่อยอ่อน
เอาตอนนี้เราก็อยู่ที่แคมป์ของ
นั่งอยู่เขตใต้ไก่บ้าน
แถวนครหลวง Vientiane อยู่ที่ตลาดมืด มีแม่ป้าหนึ่งมีตู้หนึ่งเพิ่นมา
แล้วพ่อแม่เอ๋ยบ้านนางอยู่เขตใต้เขตทินจำ
รำอยู่นี่แหละรำม่วนหลายได้เอาบรรยากาศมาหามาฝากเด้อ ใครที่ว่ามีจิตใจ
อีนางมา ขออยู่ Vientiane พี่
เลื่อมใสศรัทธาใครมีใจบุญก็ให้เพิ่นมาเล็กมาน้อยผู้ละห้าร้อยกีบพันกีบจั่งซี้ก็
บ้านนางเนาในวาน หล่อนใส่คำโนบานพี่
ถือว่า
พี่
เป็นการช่วยผู้ที่
ชีวิตเป็นจังสี
เขาเจ้าบ่เข้มแข็งแต่ว่า
ให้คอยฟัง
ใจ
ชีวิตหน้าหน่อยตั้งต่อย่อมือนางบ่มีคุยเย็นส่งพร
แต่ว่าใจแข็งแกร่ง อันนี้บ่แม่นเป็นการขอทานท่านผู้ชม อันนี้แม่นเพิ่นมีความสามารถมีพรสวรรค์ในการร้องรำทำเพลง
เจ้า จอย ความเจ็บอย่าสุไก่
ฉะนั้นเพิ่นก็มารำให้ผู้คนไกลไปไกลมาได้ฟัง แม่นไผมีจิตใจโอเคอยากใจบุญก็ให้ประมาณนี้แหละถือว่าผู้คนก็ให้หลายท่านผู้ชม
นี่ละที่พี่น้องแล้วแต่ผลบุญ ให้มาอุดหนุนหมอลำผู้บ่มีตาแจ้งมาขอแรงขอเศร้าพ่อเมื่อกินเอบ้านไหนขอบ่ไหลกะนอนเศร้าเหงา แต่พ่อแม่เอ๋ยมันไหนก็บ่ไล่กับกอดเท่าเงานอนยาแม่เอ๋ยมาสิไลหมอนั่งนายโตบ่เห็นแจ้งไปพุทธาแนงเศร้าปารมีซอยซื่ออายุมันคนยืนอายุมันคนยืนให้เจ้ามีคำเท่าไว้แรงเศร้าเอ๋ยเจ้าพลวยท่านแล้วจงจะดื้อโอ้โอ้ยแต่ว่าบุญเอ้ยเมืองสาไอ้จะลาเป็นทางผู้มาไล่บ่ทันต่อยอมือขอกันก่อนไปทันแล้วบาเพิ่นมีท่านแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำใหม่เป็นบ่
บาเพิ่นมี
เราไปซื้อเอาใหม่
ไว้น้อยนะ
เอาเงินไว้แน่ตู้เอาเงินเขาไว้ก่อนหน่อยนึงโดยลำมวนแท้
โอ้ยหมอลำ
ม่วนหลายม่วนหลายเด้อ
เออหมอลำมันเป็นตาบอดมาแต่เกิด
โดย เอาเขาไว้แน่เอาเขาไปก่อนมันเต็มแล้วฮะเอาเขาไปก่อน
เออหมอลำมันตาบอดแต่มือเกิดบ่เคยเห็นตาดีจักเทื่อ
บ่เป็นหยังดอกตาบอดนะเฮาใจเฮาแข็งแกร่งเหรอโอเค
ไว้บ่เป็นกันยากเด้อบ่ทอตาดีได้
โดยว่า
<laughs> ก็บ่อยากเป็นจังซี่แหล้วแต่มันดีกว่าไร
โดยบ่เป็นหยังสู้ๆได้
สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาตอนนี้อยู่ที่แคมป์ของเด้อไปไกลไปไกลมากก็มา
บ้านเกิดหมอลำอยู่รอนไส้พุ่นเด
มาฟัง โดย โอ้
อบ้านตูมร้อนไส้พุ่นเด้อมาปัจจุบันนี้มารออยู่พี่
โดย
แม่ว่านี่กำลังเอ้ยจะมาสู่ต้นโลกไปก่อน
เอาน้ำดื่มได้ฮะนั่นตู้เอาน้ำดื่มแน่เอาจับใส่เพิ่นโอเคโอเคกินน้ำแน่
ไว้นี่น้องมีแล้วนี่เพิ่นกะตอนทางน้ำกะปอนลำสาธุนะอย่าสอกคำให้เจ้าสอกบุญคุณนะเพียงยังไงเอ้ยคอยเป็นผลผลจะหังมีผู้ใจกวงสาเทยหลวงขึ้นคือตะเวนออกมาพี่เอ๋ยอารุณใส่ซองแจงหาได้จะวังคือ ย่าแม่เอ๋ยขอให้ลอยลาบดื่นมีเงินหมื่นเงินแสนละพี่เอ๋ยขอให้คือแบ่งเพชรลังทองข้าพ่อบ่ไม่ลังต้องสอยอมือเกือกอทำให้มาขายพ่อจะนั้นเรื่อยตั้งแต่เงิน ลาพี่นางเอ๋ยแต่นั่งเกิดแต่ทองลาอุ่นเอาสนยาแม่เอ๋ยแต่ไม่น้ำเขาเจ้าทอใหญ่ยองหน่อยที่นางจอมสอยโอต้นไปก่อนไปผู้อ่านกำก่อนเอ้ยให้บุญกวงอยู่สบายให้บุญกวงอยู่สบายใส่งามงามเอ้ยไว้น้อยเอ้ยโอ้ยได้พี่เอ้ยนะนางมาว่าดีที่พี่นางลูกแก้วเป็นไรมันคนหลายศาสตร์แม่เอ้ยถ้าพ่อแม่เอ้ยว่าว่าศาสตร์แต่กี้บุญกะบ่หลายจังว่าศาสตร์แต่กี้เป็นไก่เป็ดป่าแม่นางเอ้ยแล้วพ่อแม่เอ้ยจังเลยเป็นหมูหมาจังเลยมาตั้งพี่บอกว่าตกเดี๋ยวนี้บ่มีตาคือเพิ่นแม่เอ้ยบอกว่าหลายศาสตร์แล้วหมดอันแก้วที่ส่งมามาเป็นสร้างเป็นมานั่งเป็นเต้าเป็นมา
อ๋อตอนนี้แม่นอยู่ที่แคมของ แคมของ
ที่แม่นางจะไข่พ่อแม่ฟัง
ตอนนี้อยู่ที่แคมของแถวดอนจันทน์
อำแน่ นางบ่มีหยังแล้วเป็นเงินมาเป่าให้เจ้าเดินแน่เจ้าเอ้ยนางเบา
มา
บาเพิ่นนี
ฮ้องเพลงเนาะ เพิ่นขับลำม่วนเนาะ
้ ไอ้พลามีมาว่าที่ตัวผู้คณีขาทีได้อาศัยมีแต่ไปเรื่อยๆลังสานหัวลงบา
ขับลำม่วนเนาะ
มีแต่มาขอร้องมนต์อังเสียองเอวแม่เอ๋ยนี่ละที่หน้าหน่อยลำลองไม่ทองเพลงที่เป็นหน้าหน่อยว่าโตโตจริงบ่ไม่ลำในเทปบ่ไม่ลำในมวนนะขอโทษส่วนลุงป่าเอาเอ้ยป่าตะวัน แล้วบอกว่าสาวซ้ำหน่อยสาวจอยไม่จอจีพ่อมนุมในเท่าหน่อยนอพ่อปังกลาง ให้จุดีมีแองจงเจริญทาน
<laughs>
ให้เราสุขีมันมาแต่วันเกิดเสียงเวียงจันทน์เมืองเวียงจันทน์แก่จันทร์ ทำให้มาขายขึ้นเจริญเรื่อยผู้พวงเสริม แต่พ่อแม่เอ๋ยจังไม่แก้วกำก่อนบ้านนี้
ส่วนผู้คนนี่แม่นมีหลายเด้ออยู่ที่
บอกว่านออยู่ Vientiane ในโซ
ตลาดมืดอันนี้แม่นตลาดมืดอยู่ที่แถวแคมของนครหลวง Vientiane
ทาน ให้เจริญเมื่อนาสาธารเกิด
ผู้คนนี่หลายผู้คนหลาย
ขอให้โสภีเอ
หลายทุกมื้อ
้ย สร้างอีแม่เอ้
อันนี้ถนนคน
ย
ยางอยู่แคมป์โขง
แล้วพ่อแม่เอ๋ยจังแม่แก้วกำก่อนเบาต่อจากไข่ผู้ลงเพจตรงไหนให้ห่างมีหน่อยไหล สาธุเลผู้ใจกว้างลงเพจให้หมอลำอุ่น พ่อสมบุญแก่เจ้า เอ้ยเจ้าของแก้ว
มาพี่
เป็นผู้ลง
จับอยู่สิเด้อจับ
ให้ เรื่อย
จับอยู่ลมก่อนแป๊บเดียว
เจ้าปงคือ ไปน้อง เอ้ยโอ้ย
สู้เด้อตู้
สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าสุไลความไข้อย่าสุมีเด้
สิบล้านเด้อตัวนี้นะสิบล้านเด้อ
อ สาธุอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญไปอย่าฆ่ามาอย่าปองเด้
เดี๋ยวเมื่อก่อนสู้
อ
ไป
มาว่าที่ผู้ตั้งให้น้องลาไปมาอันแพ้แล้วเด้อ
มือกล้องมีสองคน
ไว้ดีน้อจงขอบคุณแพ่เจ้าตามไม่เพิ่นผู้ฟัง เจ้าแม่เอ๋ยจังมาก่อทุกตั้งบังแพ่ปารามีน้องแม่เอ๋ย ชีวิตนางจำเป็นเจ้าคอยทันกระบุญล้น จังลืมความม่วนความจนเอ๋ยเจ้าผู้แพ้ โอ้ยเด้อผู้ใจดีแพ้กวางเอ้ยตันเร็ว เกตนา ให้อะไร บาเพื่อมี นาดวนใน โอ้ยนางเอ้ยโอ้ยนาง มาว่าอีผู้ท่านเอ่ยย่อมือวาสนาเพียงพอ ใจยังมือน้อมผู้ใจบุญคุณค่าแม่เอ๋
ตลาดมืดนครหลวง Vientiane แถวแคมของเด้อ คือวัดดินแดง
ย
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโซนตลาดมืด
ไปหรือมา
ทุกๆมื้อทุกๆตอนแลงหรือว่าตอนค่ำ
แล้วเจ้าหลายมือพี่ฟัง
เขาเจ้าก็จะมา
หมดกำลังแล้วเจ้าน้องอุ่นบ่มีป่าแม่เอ้ย
ตั้ง เต็นท์ ขายเครื่องสินค้า
ผู้จะโมทนานำเจ้าหังมีเลือสาน
สินค้าก็มาหลายจาก หลายจากประเทศบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยนี่ก็
ให้เล่ามีหลายล้านธนาคารไหลบนฝากแม่นาง
ไทย จากจีนจากเวียดครบว่าซั่นซะอยู่จุดเขตนี้ทุกคนก็จะมาเต้ากัน
เอ้ ย
ก็เลยน้อยเติบแม่ตู้หนึ่งเพิ่น
แต่พ่อแม่เอ๋ยมาคืออยากให้โชคดีให้ปีนี้ต่อไป
จะ รำม่วนหลายเพิ่นจะมารำอยู่นี่ทุกมื้อ
เจ้าเข้าใจพี่น้องผู้เจ้าว่าจะขานพี่เอ๋ย
ว่าแนวใดอันน่ะ ตามสอบถามแม่นเพิ่นมารำอยู่นี่เพื่อ
ผู้จะลงในเพชรโชคดีขึ้นคง
เบิ่งเงินซื้อข้าวซื้อหยังกินบ่แม่นเป็นการขอทานเด้ออันนี้แม่นเป็นการ
อันนี้สงเสียงไอเมื่อไร โศ
เพิ่นมีศิลปะในการขับลำ
ก แม่เอ๋
ม่วนหลายผู้คนกายไปกายมาเห็นแล้วรู้ตนสงสาร
ย ให้เจริญโศกพ่อลายล้นพี่
ก็เลย ได้ยื่นได้หยังให้
จะจ
สิ่งสำคัญแม่นว่าเพิ่น
นเอ้ย
ตาบ่เห็นหุ่งเด้อตาบอดว่าซั่นซะ
ละชีไม่น้อยกำก่อนเนื้อละไม่ใส่ใจ แต่ว่าเห็นน้ำเขาตั้งแต่ยังยังน้อย โอ้สิมาน้ำหลองสะท้าเอ้ยห้องแอวบอกมานั่งตั้งแต่น้อยใส่ใส่อีเมมา แล้วพ่อแม่เอ๋ยสมนุนาหน่อยลาคนบุญคุณอานิยังอายุนางสิบเจ็ดปีฝ่าพาลงทางพุ่น ที่มีลงมาเต็มที่ฝ่าลงป่า ยังบ่ตายแล้วแม่ป้าก็มาลองให้เพิ่นฟัง เอ้ย แต่มานั่งอยู่เขตกำเขตทินหล่อนใส ยังได้มาสู่ภาคอยู่มาทั้งพี่ ยังได้มาลองมาลำห้องแอวพรสวรรค์ประเสริฐเอวอินทา ไหลสมลง มาลำลอง บาทงลำกับมีเบนเอ้ย โอ้ยละนะ แต่ว่านี่จังว่าบาปแต่กี้ละพี่มันกำบังแม่เอ้ย กำยังยังเอ้จังเลยเป็นแนวนี้ คือน่าจับน้อยผากแม่มันมาบ่โต คือลำจับสังกาผากแม่มันมาเลี้ยง จังเลยมีมันของสนองลำกำจองกำมีนางตั้งแต่กี้นี่เป็นกะบอก ไก แล้วพ่อแม่เอ๋ยขึ้นไม่คือคนขวางกลางทางยังเทือนเอาออกซอย แนวเอาออกบนไอจำให้อยู่ผู้เดียวสาธุลาผู้ใจกว้างใจบุญผู้คุณค่า สาตาเอ๋ยจะกำโต ยท่านเดียว เจ้าผู้คนจะนั้นพ้น ไรแต่ เอ้ยโอ้ยนะ เอาว่าที่ผู้ตั้งเอ้ยพี่กำเอ้ย โอ้ย น้องกำลังมีตำหนิขอเว้าปอนในเด้อ นางไอ้บาสตา เออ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  เอ้ยเครื่องผู้ทุกยากแล้วแก้วแกนจะเดินไว้พี่เอ้ย มาใส่ผู้คนฟังผู้ช่วยเสียในเลือตานเอ้ย ให้เจริญแก้วบุญคุณเอ้ยเบาต่อ ขอทำพรแต่ละมือ เด้อท่าน ว่าเพิ่นนี้ เจ้าพลมี โอ้ยโน ไอ้โน ไอ้นา แม่ เอ้ยโนกำฟ้ามัดลาบ่มีมัง แล้วเด้ โอ้ย โน ชีมนุษย์หน้าลอยน้ำตาย้อยมายาวดิน บ่มีกินจังมันลองเต็มที่มองอย่าเปิดนายพี่เด้อ เอ้ย โอ้ยผู้ท่านเอ้ยอันตรายอย่าเลยพอความอ่อนอย่าเลยมา กี่ไปมานั้นเศร้าที่เหงาใจบอกคือเพิ่น พี่นางเอ้ยคิดไปมา เอาอีนางเบา แล้วเมื่อยใจ แต่เมื่อยใจ พ่อแม่เอ้ยโน้ยนาง
เอาล่ะท่านผู้ชมก็มาฮอดนี่ก็สมควรแล้วก็ คันไผไกลไปไกลมาอยู่ทางแคมของนี่ก็มา
ที่บนคุณเอ้ยจะว่าอ่านสาน
ให้เพิ่นแหน่เด้อจักห้าร้อยกีบ
อ่านพี
พันกีบ สอ่งพัน
แม่เอ้
สามพัน แล้วแต่ศรัทธาของไผของมันเด้อ
ย
เห็นแล้วก็อีดูตนเลา ตาบ่เห็นหุ่งแต่เลารำม่วนม่วน
โอ้ย
ผู้คนก็
น้องชีวิตเป็นจังสี่ขอร้องอีแม่เอ้
ให้เลา พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินสู้ชีวิตไปแต่ละวัน
ย
เอาขอบใจเด้อสำหรับการไลฟ์สดคืนนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้
เจ้าย้อนตนเก่ากว่าเจ้าตนแม่สุสตาแม่
เบิ่งชีวิตของคนเรา บ่มี หยังที่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือต้องเฮ็ดความดีสู้ต่อไป
โอ้ยเล่นอสตามอมอีนางเอ
ขอบใจเด้อสำหรับ
ดอง
ไลฟ์สดเที่ยวนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน
น้ำตะลงลงเศร้าสาอาเอ้ยว่าพี่พี่นางเอ้ย
สบายดี
กับพ่อแล้วเอ้ยเต็มที่นางในนางเศร้าเงาเรื่อยบ่เศร้าน้อพี่เอ้ย นางนี่บ่อยากเว้าเอาอังโนใน เงาผู้มีใจใสเกตนาจะเดินพอ ขอให้มีเมื่อหนาคือใบไม้ปง อันนี้โจแก่เจ้าเอ้ยท่านเดียว ให้เพิ่นมี เจ้าเพิ่นละ โอ้ย โอ้ยนาง
อ้าว สู้ต่อไปนะแม่ โอเค บาย เท่านั้นแหละ อืม
พักยาคือผู้ป่าพ่อในไข่สื่อไก่ บอนไข่ตาหมอลำสอกบ่ได้ไรเจ้า